ไปเก็บพริกก่อน ทิ้งไว้ไม่ทิ้งไม่ยังไม่ถึงเวลา เนี่ยเราไม่มีอะไรเลย กินข้าวกินข้าว มากินข้าว กินข้าวจะได้สู้ต่อ โอ้ย <coughs> ไม่รู้จะทำอะไรกินแต่ละวันกับข้าว ไม่รู้จะทำอะไรกินกับข้าว มีอะไรกินบ้างเนาะกับข้าวเนี่ย ห่อข้าวอย่างจะไปนาไหม นี่เลย เนื้อ ข้าวน้ำพริกน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิปลาร้าสับ โอ้กินคนเดียวห่อมาซะเยอะเลย กินยังไงจะอร่อย นี่ไง ข้าว นี่ก็ เนื้อน้ำพริก ก็โอเคใช้ได้นะ โอ้โหน้ำพริกกะปิน่าอร่อยไหม ไม่มีผัก นี่ น้ำพริกกะปิ ปลาร้าสับแต่ว่าปลาร้าสับนี้ไปผัดแล้วเนี่ยผัดให้มันสุก เนี่ยนี่แหละ ไม่มีผักเลย ผักหายาก กินสักคำพอมีแรง ก็กินข้าวเหนียวตัวเองกินข้าวเจ้า นั่นแหละประเทศนี้ ใครมาก็เอากระติบข้าวมาด้วยนะ ปิ่นโตก็ยังดี ถ้าปิ่นโตดีอยู่ เมื่อเราไปนา น้ำพริกกะปิยังอร่อยเลย ปลาร้าสับขาดไม่ได้นะ มาประเทศนี้ก็ต้องหาเครื่องแกงมาเยอะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตากแห้งมา เอาเม็ดผักมาปลูกด้วย โอ้ติดคอแล้ว มากินข้าวกัน น่าอร่อยนะ กินคนเดียวแหละ คนอื่นเขา กินคุยกันเล่นโทรศัพท์กัน ไปเก็บถั่วได้กำหนึ่ง <laughs> ถ้าแกไม่ปล่อยน้ำปุ๋ย ยังเหลือให้กินอยู่ ว่าได้กินอยู่นี่ตำเย็นนี้แหละ ใครจะมาประเทศนี้ก็หาเม็ดถั่วมานี่ ถั่วอันนี้ถั่วพุ่มนะ ดูแลง่าย ตัดงานเสร็จแล้วก็นั่งรอเวลา ใส่ตะกร้าไว้ตำ ถ้าแก่โทรมาไหมล่ะ ทำไมเงียบจัง
ถ้าใช่ไว้
ก็ต้องถามแกก่อนแหละถึงจะไปไหนมาไหนแกจะได้ไม่คิดต่อเรา โทรถามไอ้สัน โทรถามมาแกดิ เสร็จแล้วบอสว่างั้น ถ้าแกว่าให้ไปนู้นก็เราก็จะได้ไปอันนี้ก็ทิ้งไว้ให้สุชัยทำ ตัดของเสร็จแล้ว นี่พริกซูก้าพริกไอ้เหลือง พริกซูก้า พริกเหลือง แวะไปเก็บถั่วเมื่อกี้ได้กำหนึ่ง ไม่มีปุ๋ยใส่